สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วง สายๆนี่ผมอยู่ที่อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็จะเดินทางต่อไป สุโขทัยเพราะว่าเขตติดต่อกัน วันนี้เราได้มา ที่ ร้านของอาจารย์พิทักษ์นะครับน พรสวรรค์อิเล็กทริก2ซึ่งอาจารย์พิทักษ์นั้น เก่งหลายด้านนะครับ ตั้งแต่ซ่อมกล่อง ECU นะครับ wiring สายไฟ ระบบแอร์ ตอนนี้ กำลังหาลูกน้องเพิ่ม หาพนักงานเพิ่มนะครับ แต่สมัยนี้หายากมาก เราก็เลยมาแลกเปลี่ยนกันว่าเราจะทำอู่สมัยใหม่ เราทำแบบไหน ทำอย่างไรเพื่อกระชับเวลาให้สั้นขึ้น และฟังประวัติ การเป็นช่างของอาจารย์พิทักษ์นั้น เขาทำอู่มากี่ปี ตั้งแต่เมื่อไหร่เดี๋ยวไปฟังครับเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์พิทักษ์แนะนำตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนะครับ
สวัสดีครับ ครับผมนายพิทักษ์วงล้อมนะครับ ก็ เปิดอู่มาตั้งแต่ปี 49
49
2549
โอ้49แล้วนี่ 65 <laughs> ก่อนจะมาเปิดอู่
ครับ ก็
ทำอะไรมาก่อนครับ
ก่อนจะเปิดอู่ ไปฝึกงานในจังหวัดกำแพงเพชรครับ
อ๋อเอ่ยชื่ออู่ได้ไหมอาจารย์เราอะ
ได้ครับ
ได้นะ
ตอนแรกๆก็อยู่แบบแสงจันทร์ครับร้านแสงจันทร์
อ๋ออาจารย์แสงจันทร์
ครับ
อาจารย์แดงใช่ไหม
ครับอาจารย์แดงครับ
อาจารย์แดงโอ้
ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นนครสวรรค์อิเล็กทริก
ครับ
ครับ
อยู่อู่มาตั้งแต่เมื่อไหร่
ออกโรงเรียนแล้วครับ
อายุ
12 ขวบนะครับ
12ขวบเข้าไปอยู่อู่เลยครับ
ประมาณ 12 ครับ
แสดงว่าใจรักทางนี้มาก
ครับ ก็เด็กบ้านนอกครับ
12 ขวบอยู่อู่ตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้46ครับ
46 30 กว่าปีนะ
ครับ
ครับประสบการณ์มากมายถึงว่าทำไมเก่งอิเล็กทรอนิกส์มาก
ครับ
อยู่อาจารย์แดงกี่ปี
อาจารย์แดง20 กว่าปีนะครับ
20 กว่าปี แล้วก็มาเปิดอู่ครั้งแรกที่ไหน
มาที่พานกระต่ายเลยครับมาเปิดอู่ครั้งแรกที่นี่เลย
ที่นี่เลย
ครับ
ซึ่งเป็นบ้านตัวเองที่ตัวเองมาเปิด
ครับ ครับผมมาซื้อที่แล้วก็มาเปิด ครับ
โอ้แสดงว่าเก่งนะเก่งมากๆนะครับนี่แหละครับคนเก่งเขาจะมีที่ของตัวเองเปิด โดยที่ไม่ต้องเช่าเขาเพราะฉะนั้นสมาชิกที่ดูแล้วก็พยายามเก็บหอมรอมริบ เดิน มีเงินเท่าไหร่ไปเข้าแบงค์เดินตัวเลขไว้ก่อนแล้วถึงจุดหนึ่งที่เราต้องการที่ แล้วก็ กู้แบงก์มาซื้อยังดีกว่าเช่าตรงนั้นก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับเราก็จะมีแนวทางให้เป็นที่ปรึกษาให้ว่า เราต้องทำอย่างไร ถึงจะมีที่ของตัวเองได้เดี๋ยวเราจะมีทีมปรึกษาให้ในคณะกรรมการเรานะครับคือปัจจุบันนี้หลายๆท่าน สำเร็จแล้วก็คืออาจารย์ปออาจารย์ดอนก็ซื้อแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปจะ ท่านอื่นๆเดี๋ยวตามมา ว่า วิธีการ ดำเนินธุรกิจแบบไหนเราจะได้มีที่ของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องเช่าเขาแล้วก็ค่อยๆผ่อนไปเดี๋ยวหมดก็เป็นของเราเองนะครับ เข้าสู่ชมรมรวมช่างด้วยใจตั้งแต่เมื่อไหร่
น่าจะประมาณ3 ปีครับที่ไปอบรมบ้านอาจารย์ครับ
3 ปี อ๋อ คือตอนนั้นเราไม่รู้จักกัน
ครับอย่างครับ
แต่บังเอิญที่ว่ารวมช่างด้วยใจเปิดสัมมนา
ครับ
เราก็สมัครเข้าไป ในนั้น
ครับผมใน Facebook ครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้น อาจารย์ช่างทุกท่านที่ไปสัมมนาแล้วเจอต้องทักทายนะครับเพราะว่าผมคนเดียวเนี่ยจะจำทุกคนทั่วประเทศไม่ได้ เจอทักทายได้เลยต้องการให้ผมไปเยี่ยมอู่ก็ติดต่อกลับมาได้ที่น้องโอนะครับเขาจะจัดตารางให้ผมเดินทาง ตลอดทั้งปีนะครับ เพราะว่าเราจะหยุดช่วงหนึ่งถ้าโควิดเยอะๆเราก็ต้องหยุดเพื่อ save ตัวเองและคนใกล้ตัวไปก่อน เดี๋ยวเราจะเข้าสู่หมวดที่สอบถามว่าซ่อมอะไรมั่งตอนนี้นะครับ
ครับ ตอนนี้ก็ซ่อมระบบแอร์ในรถยนต์
ครับ
แล้วก็ไดนาโมแล้วมอเตอร์
ครับ
ครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ
ครับ ครับ ไวริ่งสายไฟ
ไวริ่งสายไฟครับ
ครับ
รับ
ซ่อมกล่อง ECU
ของที่ยูรับครับ
รับทำด้วยนะครับเห็นไหมฮะซ่อมกล่อง ECU รับทำด้วยซ่อมเรือนไม้ด้วยแล้วก็
รับสแกนครับ ซ่อมเรือนไม้ด้วยครับ
ได้ข่าวว่าซ่อมหัวฉีดด้วยไหมใช่ไหม
ฉีดก็ทำครับ
หัวฉีดคือลูกศิษย์อาจารย์ปอใช่ไหม
ครับ
<laughs>
นี่ก็อาจารย์ปอครับ
นี่ลูกศิษย์อาจารย์ปออาจารย์ปอถ้าดูคลิปนี้นะโทรมาคุยกับลูกศิษย์บ้างนะ
<laughs>
ลูกศิษย์คิดถึง อาจารย์ปอ หลังจากเดือนพฤษภาไปแล้วจะมี การเปิดสอนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งอาจารย์ปอจะหยุดตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้วแต่คณะกรรมการเขาลงมติ 17-1 อาจารย์ปอต้องสอนต่อ
อืม
ตอนนี้ หลังจากกลับจากภาคใต้วันที่ 31 เมษายนและวันที่ 1 พฤษภาใช่ไหมเมษาและพฤษภาเนาะ
ครับครับ
อาจารย์ปอกลับมาแล้วจะ กำหนดวันให้ว่า ลูกศิษย์ลูกหาจะเข้าไปเรียนซ่อมหัวฉีด วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะขึ้นคลิปให้นะครับ อ้าวได้เวลาเดี๋ยวผมจะเป็นตากล้องแล้วก็ ให้ศิลปินตลกศิลปินนั่นเดชาชิงฉับ หรือเดชาอะไรไม่รู้ฮะมา เป็นพิธีกรแล้วก็สอบถาม อาจารย์พิทักษ์นะครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ ชมรมรวมช่างด้วยใจนะครับ พบกับผมชาตาคลีนะครับ วันนี้มาสัมภาษณ์ นะฮะกับช่างพิทักษ์นะฮะสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
นี่นะฮะช่างพิทักษ์รูปหล่อแล้วมีคนเคยทักว่าสรพงษ์ไหม
<laughs> ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วแล้วไปรอดตัวนะถ้ามีคนทักสรพงษ์แหมจริงๆเลย นี่นะฮะโอ้นี่เป็นอู่ซ่อมรถ หรือว่าวงดนตรีแบบเสียงอีสานหรือเปล่าฮะณพรสวรรค์
อู่ซ่อมรถครับ
อ๋ออู่ซ่อมรถนะอ๋อนึกว่าเป็นวงดนตรีลูกทุ่งไทยอีสานได้อีก
ครับผม
<laughs> ใกล้ๆกัน ล้อเล่นนะแต่ชวนหัวแบบว่าดูแล้วต้องสนุกอย่างไม่เบื่อไม่เบื่อนะครับก็วันนี้มารู้สึกว่าดีมากตรงนี้ร้านของเราเนี่ยตั้งอู่ของเราเนี่ยตั้งอยู่ตรง
ครับ ครับ
จุดไหนครับ
อยู่ติดเทศบาลพรานกระต่ายเลยครับ
พรานกระต่ายนะ
ครับอยู่ที่พรานกระต่าย
พรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรเนาะ
ครับผม
อันนี้ถนนพหลโยธินใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
น่าจะเป็นสายเก่านะ
101ถนนอะไรนะ
ใช่ไหม
ครับ
มาสายพรานกระต่ายไป
โพไทย
ออกสู่โขทัยเนี่ยเคยสมัยวงตีลูกทุ่งก็เดินสายมาทางสายนี้นะ
ครับ อ๋อครับ
ก่อนจะมีสายเอเชียเอาละทีนี้คุยเรื่องของช่างบ้างคำว่าช่าง
ครับ
อู่ซ่อมรถเนี่ยซ่อมรถเนี่ยมันรถอย่างเดียวหรือว่ามันโอ้โหในรถนี่มันมีสารพัดเลยไม่ว่าจะเครื่องยนต์
ครับ ใช่
ช่วงล่าง สี แอร์เครื่องเสียง
ครับ
มีอะไรบ้างครับที่จะต้องทำเกี่ยวกับรถ
ทำเกือบหมดเลยครับ
ทำหมดเลย
แต่เครื่องยนต์ยังไม่ได้ทำอย่างเดียว
อ๋อเครื่องยนต์ยังไม่ได้ทำ
ครับ ครับ
มันยากหรือว่าอย่างไรครับ
ไม่มีลูกน้องครับ
อ๋อไม่มีลูกน้องเหรอ
ใช่ฮะ
รับไหม
จะทำเลยครับ
จะมาหรือเปล่าเนี่ย แหมผมก็ถามชวนหัวไปอย่างนั้นแหละครับแหมมันอยู่ไกล
ครับ
นะคือเราถามความรู้สึกช่างบ้างบางทีบางเรื่องบางราวอะไรต่ออะไรเนี่ยบางทีช่างต้องมีลูกน้อง
ใช่
นะฮะบางทีเรากำลังงัดของใหญ่ๆต้องช่วยกันยกช่วยกันทำอันนี้ไปขันน็อตเราก็เล่นเครื่องยนต์อะไรอย่างนี้ก็
ครับ
ช่างต้องมีลูกน้องทีนี้
ครับ
ของเรานี่ส่วนมากหลักๆแล้วเนี่ยบริการเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างครับ
เรื่องแอร์ครับแอร์ได
แอ ร์กับได
มอเตอร์
นาโมมันจะ
ถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้
ส่วนมากจะเกี่ยวพันกันนะ
ครับ
น้ำมันเครื่องนี่ง่ายสุดแล้วมั้ง
ใช่
นี่ไง
ง่ายครับ
แต่ว่าของที่ใช้มันต้องของดีด้วย
ครับผม
ถึงจะเป็นเรื่องง่ายๆนะบางคนบอกเปลี่ยนเองก็ได้แต่ว่ามันเลอะนะฮะมันเลอะ
อืม อืม ใช่
ไม่เสื้อสวยๆมันจะเปื้อน <laughs> ให้ช่างก็ต้องบริการดีกว่านะ
ครับ
แล้วก็ได้ดูเพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเดียวต้องเปลี่ยนกรองเปลี่ยน
ครับ
ดูอะไรต่ออะไรล้างอ่างแม่ให้มันสะอาดนะฮะ
ใช่ใช่ ครับผม
ครับผมอ้าวแล้วก็ มาทักทายกันนะครับมีอะไรต่ออะไรบ้างเนี่ยโอ้โหเยอะแยะหมดเลยเป็นของเก่าของใช้แล้ว
เยอะแยะเลยครับ ครับ
นะก็บางครั้งบาง มันไม่ได้ใช้นะก็โละเป็นของเก่าไปนะครับนะฮะโอ้โหต้องแบตเตอรี่เยอะแยะเลยบางทีก็ใช้ได้เหมือนกันนะ
ใช่ ครับ ครับ ใช่ฮะ
รีไซเคิลเรียกรีไซเคิลนะ
ครับ ครับผม
นะฮะก็แหมมาใช้ก็ มีอะไรจะฝากกับ ผู้ ใช้รถใช้ถนน
ครับ
นะแวะผ่านไปผ่านมาทางนี้อยากจะใช้บริการอะไรก็แนะนำเชิญครับ
ครับ ครับ ก็ ถ้าลูกค้าผ่านไปผ่านมาก็แวะมาซ่อมใช้บริการได้ครับ
ตอนนี้ช่วงหน้าร้อนนะ
ครับ
สำคัญมากแอร์ถ้ารู้สึกว่ามันเย็นเย็นเหนียวเหนียวไม่ค่อยจะเย็นไม่ค่อยจะชื่น
ครับระบบแอร์ครับ ครับ
แวะมาเลยมาตรวจดูก่อนบางทีอาจจะเป็นหนึ่งน้ำยา
ยาแอร์ขาด
แอร์ขาด
คล่องไปครับ
นะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของพัดลมพัดไม่ค่อยแรงบ้างอะไรต่ออะไรก็ต้องมาดูมาล้างกันนะฮะให้เป็นหน้าที่ของช่างดีกว่านะเพราะว่า
อืมครับ ครับผม ครับ
มันจะปลอดภัยกว่าแล้วก็ทำอย่างถูกต้องวิธีการน้ำยาหมดแล้วก็ควรจะเปลี่ยนอะไรต่ออะไรเนี่ยให้ช่างดูสีช่างก็จะรู้นะครับ นะฮะก็ วันนี้มีอะไรจะฝากกับ
ครับ
ท่านผู้ชมทางบ้าน
ครับก็อยากจะฝากว่าถ้ามีอะไรเสียหายหรือจะมาซ่อมก็แวะมาซ่อมได้ครับ
นะ
ที่ร้านนครสวรรค์อิเล็กทริก2
สงสัยข้องใจเรื่องอะไรเกี่ยวกับรถของท่านมาเลยครับ
ครับ ครับได้ครับ ไดนาโมแบตเตอรี่ได้หมด
ครับผมเปิดบริการกี่โมงครับเนี่ย
ผ่าน 2 โมงเช้าครับ
2 โมง 8 โมงเช้าเลยนะปิดกันก็แล้วแต่ว่างานเสร็จปิดงานก็ว่ากันไปนะจ่ายเงินเรียบร้อยค่อยปิด
ครับ แล้วแต่งานใช่ครับ ครับ
<laughs> เบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับ
086 200 6716ครับ
นะฮะจะซื้อเลขท้าย2ตัวงวดหน้าก็ไม่ว่ากัน
ครับ ครับ
นะฮะวันนี้ชมรมรวมช่างด้วยใจก็ขอขอบคุณสำหรับช่างพิทักษ์นะครับแล้วก็อู่ณพรสวรรค์
ครับ ครับสวัสดีครับ อิเล็กทริก2ครับ
นึกว่าอิเล็กโทนที่แรกอะ
อิเล็กทริกครับ
<laughs> ใช่อิเล็กโทนเนี่ยเดี๋ยวออกคาราโอเกะ
ครับ
มันจะเป็นดนตรีได้นะเอาแวะมาครับนะเนี่ยอัธยาศัยดียิ้มแย้มแจ่มใสรับเป็นกันเองกับลูกค้ารับเงินเดือนเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ
โอ้เป็นเจ้าของอู่ไม่มีเงินเดือนมั้ง
ไม่มีครับ
เป็นหุ้นส่วน
เขาเก็บหมดเลยครับ
อ๋อเนี่ย <laughs> แล้วกัน มีเขาเก็บหมดเขาเนี่ยน่าสงสัยนะเอาอย่าพูดดีกว่านะ
ครับ
เอาละครับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับ อู่พรสวรรค์อิเล็กทริกช่างพิทักษ์แล้วก็ใหญ่ยนต์จูนนิ่งตาคลีนะครับวันนี้ผมชาตาคลีลาท่านไปก่อน
ครับ
นะครับ ครับก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับมาใช้บริการกันนะครับผลิตภัณฑ์ของ ACDelco นะฮะโดยที่
ครับ
ศูนย์ของ ช่างพิทักษ์นะครับณพรสวรรค์อิเล็กทริกนะฮะแวะมาที่พานกระต่ายนะครับเปิดศูนย์บริการท่านนะฮะด้วย
ครับ
น้ำมันเครื่องน้ำมันเกี่ยวกับเครื่องยนต์ดูแลรักษา สุขภาพของรถยนต์ของท่านนะครับแวะมาที่นี่กันนะฮะเบอร์โทรศัพท์บอกไว้ยังครับ
บอกมาแล้วครับ
บอกไปแล้วนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านติดตามรับชมกันชมรมรวมช่างโดยใจนะฮะผมชาตากีและใหญ่ยนต์จูนิ่งลาท่านไปก่อนโชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ